มาพร้อมมานะ สาม สี่ โอเค เอาเลย สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมซิกนะครับ และตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม Ragnarok Origin นะครับอ่าหน้าตาตัวละครอาจจะแปลกๆไปนะครับนะ เป็นยังไงมายังไงถึงมี Assassin อยู่ในจอได้นะครับนะ ตัวละครตัวนี้นะครับ เป็นตัวละครที่ผมเคยสร้างไว้นะครับ เมื่อกิจกรรมรอบที่แล้วนะครับ ที่เป็นกิจกรรมให้เติมเงิน หกสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ปั้นให้ถึงเลเวล หกสิบห้า หรืออะไรประมาณนี้นี่แหละนะครับนะห้าตัวละครนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เหรียญแมวประมาณพันกว่าเหรียญนะครับนะ ซึ่งผมจะเอาตัวละครตัวนี้นะครับ มาทำกิจกรรมตามที่เพื่อนๆเห็นตามหน้าปกคลิปนะครับ นั่นก็คือการส่ง gift ให้ตัวละครหลักของเรานั่นเองนะครับนะ มา มาอธิบายกิจกรรมนี้กันแบบสั้นๆง่ายๆได้ใจความกันดีกว่านะครับ ว่ามันทำอะไรยังไงนะครับนะ กิจกรรมที่พูดถึงนี้นะครับ ก็คือกิจกรรม Half Year Anniversary นั่นเองนะครับนะ เมื่อเพื่อนๆนะครับ มีตัวละครที่ดองไว้นะครับนะ กลับเข้ามาเล่นนะครับนะ เพื่อนๆสามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมพวกนี้ได้ อ่ะ กิจกรรมที่เราเล็งไว้ก็คือกิจกรรม Polling Deck ใช่ไหมครับ กิจกรรมนี้เมื่อเราเปิดไพ่นะครับ เรามีโอกาสที่จะได้ลุ้นไพ่พวกนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆดวงดีเพื่อนๆอาจจะแตกการ์ดตั้งแต่ เอ่อ ใบที่สองจากทางขวาขึ้นไปจนถึงโซฮีซ้ายสุดนะครับนะ นั่นก็คือถ้าเพื่อนๆดวงดีนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆดวงเกลือเพื่อนๆก็จะได้ใบขวาสุดอย่างเดียวเลยที่เป็นรูป เอ่อ น้องเมดนะครับ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็แล้วแต่บุญที่เพื่อนๆทำมานะครับนะ แล้วแต่ดวงชะตาของเพื่อนๆด้วยนะครับ สังเกตตรงเหรียญแมวนะครับ เหรียญแมวด้านบนผมมีอยู่ สองพัน กว่านะครับ ผมจะเริ่มเข้าเนื้อหาแล้วนะครับเพื่อนๆ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เตรียมรับฟังเนื้อหานี้ดีๆนะครับนะ เพราะผมจะสรุปแบบรวบรัดเอาแต่เนื้อให้เพื่อนๆเลยนะครับ มาตัวละครตัวนี้นะครับ เมื่อผมกลับมาเล่นนะครับนะ ผมก็ได้รับของจากกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับซึ่งหลักๆแล้วนะครับ ของรางวัลที่ผมได้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของรางวัลหวนคืนนะครับนะ ก็จะให้เงินเราให้เงินเซนีเราหรืออะไรต่างๆนะครับนะ ก็เรียกว่าเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปดองตัวละครไว้แล้ว เพื่อนๆอาจจะลองไปหาดูกันได้นะครับ แต่ว่าที่เราจะทำอันนี้เรากิจกรรมหวนคืนนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวกับหัวข้อที่เราจะทำเลย เพราะงั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆกลับมานะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆมองข้ามกิจกรรมรางวัลหวนคืนไปก่อนแล้วเราก็ไปโฟกัสที่กิจกรรม Half Year Anniversary แทนนะครับนะ มาเริ่มกันเลยนะ เมื่อเราเข้ามาถึงนะครับนะ ตัวละครของเรานะครับ ก็จะเป็น เอ่อ เลเวลเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ แล้วแต่ตัวละครที่เพื่อนๆมีละกัน แต่ทีเนี้ยตัวละครที่เอากลับมาเล่นเนี่ย มันสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ง่ายดายมากขึ้นนะ เราไปที่ Half Year กันก่อนเลย เอ่อตัวละครตัวนี้นะครับทำกิจกรรมทุกอย่างครบแล้วนะครับ ผมเพียงแค่เอากลับมารีไกด์ให้เพื่อนๆดูนะครับนะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องไปนะครับ ก็คือเราเข้าไปที่ Battle of Failure นะครับ แล้วเพื่อนๆนะครับจะเจอกับกล่องของขวัญด้านบนหัวหมาป่าเห็นไหม ตอนนี้มันเป็นเลเวลสิบเอ็ดแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆเพิ่งเข้ามาเพื่อนๆกดรับ แล้วก็กดเปิดไปให้หมดเลยนะครับ เปิดทุกสิ่งทุกอย่างไปเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะได้ใบ cover มาในจำนวนหนึ่งนะครับนะ ทีนี้เมื่อเราได้ใบ cover มาแล้ว ใบ cover เอาไว้ใช้สำหรับกิจกรรมนี้ใช่ไหม เพื่อนๆอย่าเพิ่งกดนะครับ เพื่อนๆกดที่ใบ cover ด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ ที่เป็นรูปตอนนี้ของผมมันเป็นศูนย์แล้ว เพื่อนๆกดบวกเข้าไป แล้วเพื่อนๆก็เลือกโปรโมชั่นก่อนละกัน อ่ะ โปรโมชั่นก่อนนะครับนะ ในแต่ละวันนะครับนะ อันนี้ผมซื้อไปแล้ว อ่ะ ยังนี่หว่า อันนี้ในแต่ละวันนะครับ จะมีให้เราซื้อสองอันด้วยเพชร เพื่อนๆกดซื้อไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกลับมานะครับ กลับมาหน้านี้นะครับ แล้วเพื่อนๆกดบวกอีกหนึ่งครั้ง เมื่อเพื่อนๆกดบวกอีกหนึ่งครั้งนะครับ ให้เราเพื่อนๆเลือก Festival Store นะครับ ทีเนี้ยมันจะใช้แต้มพวกนี้นะครับ ในการมันจะมีเอ่ออันนี้ใช่ไหมอันนี้ผมซื้อไปหมดแล้วนะครับ ใช้ หนึ่งพัน ชิปนะครับ เพื่อซื้ออันนี้ได้ หนึ่งร้อย อัน เพื่อนๆจะเปิดได้ สิบ ที ตรงนี้แหละครับคือประเด็นนะครับนะ เมื่อเพื่อนๆต้องการชิปใช่ไหมเพื่อนๆทำยังไง ในเมื่อเราเพิ่งเข้ามา มันไม่ได้แจกเราเยอะขนาดนั้น โอเค เพื่อนๆปิดไปก่อน กดออกไปก่อนนะครับ เพื่อนๆไปที่ภารกิจเนื้อเรื่องนะครับ ภารกิจเนื้อเรื่องนะครับนะเพื่อนๆ เห็นไหมครับว่าผมทำครบทุกอันแล้ว ตัวละครตัวนี้เพิ่งล็อกอินเมื่อวานนะครับ แต่ทำครบหมดแล้ว เพราะว่านะครับเพื่อเพื่อนๆมาทำวันนี้เพื่อนๆสามารถไล่ทำตั้งแต่วันแรกนะครับนะของตัวเกมจนถึงวันสุดท้ายได้เลย ไม่ต้องรอข้ามวัน คือทำรวดเดียวให้เสร็จไปเลยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ชิปมาประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ทั้งหมด เก้าร้อย ชิปนะครับนะทั้งหมด เก้าร้อย ชิปเนี่ยก็รวมกับตัวเกมที่มันแจกให้เรานะครับนะเพื่อนๆก็มากดที่ Half Year Flashback นะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆกดเข้าไปนะครับ เพื่อนๆจะดูหรือไม่ดูก็ได้ ถ้าเพื่อนๆกดออกนะครับ สามารถกดออกได้เลย แล้วเพื่อนๆก็กลับมาที่จดหมายนะครับนะอ่าเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดู นี่นะครับ เราไม่ต้องดูก็ได้นะครับเพื่อนๆ มันก็จะมีของรางวัลเด้งกลับเข้ามาให้เรา ใน จดหมายแบบออโต้เลย โดยที่เราไม่ต้องดูก็ได้นะครับนะ แล้วก็กดรับเข้าไปทีเนี้ยเราก็จะได้ใบ cover มาอีก สิบ ใบนะครับนะ ตอนนี้เพื่อนๆน่าจะมีประมาณ ถ้ารวมกับ สามสิบ ใบแรกนะครับ ตอนนี้มี สี่สิบ ใบแล้วนะครับนะ โอเค แล้วถ้าเราไปซื้ออีกนะครับ ชุดนั้นนะ เอ่อ ชุดนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนะ อ่า อันนี้ถ้าเราซื้ออีกเราก็จะมีประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ใบนะครับ เมื่อเพื่อนๆมี หนึ่งร้อยสี่สิบ ใบเนี่ย มันเพียงพอนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆไม่ต้องไปสนอันอื่นเลย นี่ขนาดผมใช้ไป เยอะแล้วนะครับ ผมยังเหลือชิปอีก ห้าร้อย กว่าเลยนะครับนะ ก็ด้วยกิจกรรมต่างๆที่มันมีขึ้นมานะครับนะ ก็อ่ะมาดูอันนี้ ตรงนี้ก็ได้อีกอย่างละ หนึ่งร้อยห้าสิบ เออทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าเพื่อนๆกลัวไม่พอนะ เพื่อนๆก็มาทำ quest ตรงนี้เนี่ยแค่ สาม อันเพื่อนๆก็จะได้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้ว ส่วนลอตเตอรี่ไม่ต้องไปลุ้นนะครับ ปล่อยมันไปเลย เพราะเราจะเอาแค่แมวเท่านั้นเอง เมื่อเพื่อนๆมีใบ clover ประมาณ เกือบเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบ ใบเนี่ย เพื่อนๆก็มา กดตรงนี้ได้เลยนะครับนะ กดไปให้หมดเลย ได้อะไรยังไงนะครับนะ ก็ขออย่างที่บอกไปอยู่ที่ดวงของเพื่อนๆ เมื่อวานนี้นะครับที่ผมมีแมวขึ้นมา สองพัน นะครับ เพราะว่าผม login เข้ามานะครับ แล้วเกมอ่ะมันมีแมวอยู่ในช่องจดหมายให้ผมทั้งหมด หกร้อย ก็คือมันคาอยู่ หกร้อย แล้วผมได้เพิ่มมาอีกประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หรือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับนะ ก็ผมได้ตัวเนี้ยตัวไฟหลอดเนี่ยสองใบ แล้วที่เหลือเนี่ยประมาณ สิบสาม ใบมั้ง ได้ประมาณได้มาเป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก็คือใบธรรมดานะครับ ไปดูในช่องจดหมายนะครับนะ อ่ะ อันนี้คือช่องจดหมายนี่อันนี้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม อันก็คือว่าผมได้จาก การ์ดห่วยสุดนะครับนะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ส่วนอันนี้ หกร้อยเก้า นะครับ ก็คือผมได้จากไฟหลอด สอง อัน ตรงนี้เนี่ยผมก็ได้มาประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วนะเพื่อนๆ ก็คือผมมาลงทุนไปนิดหน่อยด้วยการใช้แมวซื้อ clover นะครับ เพื่อเปิดให้มันครบรอบนั่นเองนะครับนะ โอเค เมื่อเพื่อนๆนะครับ มี มี cover และเปิดครบหมดแล้วนะครับ ก็อยู่สมมุติถ้าเพื่อนๆดวงดีนะครับนะ เพื่อนๆได้ มากกว่า สองพัน ขึ้นไป ทีนี้เพื่อนๆก็มาเลือกเลยนะครับว่าเพื่อนๆจะส่งของขวัญชิ้นไหนนะครับ ไปที่ร้านค้าของขวัญให้ตัวละครหลักเรานะครับนะ การที่เราจะไปเพิ่มค่าความสนิทกับตัวละครหลักเราเนี่ยมันไม่ยากเลย เพียงแค่ควงแขนกันไปนะครับ ตีมอนตีโปลิงหน้าเมืองสัก สี่ห้า ตัวมันก็ค่าความสนิทมันก็พุ่งแล้ว อย่างตัวละครตัวนี้นะครับนะ ผมจะส่งให้ตัวหลักแต่ว่าผมมาเล็งปีกซากุระไว้ แต่ว่ามันไม่พอนะครับ มันไม่พอ ตอนนี้ผมทำได้แค่หัวแมวอันนี้นี่เองนะครับ หัวแมวอันนี้เท่านั้น ทีนี้ผมจะต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่า ถ้าเพื่อนๆนะครับ ต้องการที่จะส่งของขวัญให้ตัวละครหลักเรา เราต้องมียศไตเติ้ลนะครับ ถึงขั้นดาวม่วง นะ หนึ่งดาวม่วงถึงจะส่งของขวัญได้ ทีนี้ เพื่อนๆที่ดองตัวละครไว้อะมันจะเป็นแค่ beginner นะขั้นนี้เท่านั้นเอง แล้วทำยังไงครับ ถึงจะ มาถึงขั้นหนึ่งดาวม่วงแบบรวดเร็ว ตรงนี้นะครับสำคัญนะครับเพื่อนๆ มา ผมจะพาไปทำนะครับ รับรองเพื่อนๆเกิดกันทุกคนแน่นอน เมื่อตัวเราเข้ามาเรายังเป็นดาวเขียวอยู่ใช่ไหม สิ่งที่เราต้องทำนะครับ ก็คือเรากดเข้าไปที่โอดินคัพได้เลยนะครับ เพื่อนๆ กดเข้าไปที่โอดินคัพแล้วเราก็ทำ quest นะครับนี่ เนี่ยเราเอาเหรียญไม่ต้องไปตีบอสก็ได้นะครับทำแค่นี้ สี่ อันแรกก็พอนะครับนะหรือ login หนึ่งวันเนี่ยมันก็อ่ะตรงนี้ไม่นับนะเพชรไม่นับเราจะเอาแค่เหรียญโอดินครับเท่านั้นเองเมื่อเพื่อนๆเก็บเหรียญโอดินครับได้แล้วนะครับนะผมว่ามันก็มีแจกจากในจดหมายที่เราต้องไปกดรับด้วยเมื่อตอนเราเข้ามาลองมากดแลกนะครับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็แลกแบบผมนะครับแลกอะไรนั่นก็คือแลกนี่ครับแลกยศพวกนี้เห็นไหมเหลือหนึ่งทับสี่ก็คือผมแลกไปสามอันนะครับแลกอันนี้เท่าที่เหรียญเราพอนะครับเรามากดแค่อันนี้พอนะไม่ต้องกดอันพันเก้านะครับแล้วเราก็มันยังไม่พอนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเปิดที่กระเป๋าไปที่ร้านค้าคะแนนนะครับเมื่อไปร้านค้าคะแนนให้เพื่อนๆเลือกอันที่มันมียศขายนะครับเดี๋ยวนะอันไหนเอ่ยผมขอหาแป๊บนึงนะครับ <coughs> ขออภัยครับเพื่อนๆเดี๋ยวนะอยู่ไหนเอ่ยอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่านี่นะครับหน้า Clock Shop นะครับผมขอเรียกว่ามันอ่านว่าอะไรไม่รู้ผมขอเรียก Clock Shop แล้วกันเพื่อนๆจะมีแต้มข้างบนนะครับที่เกมมันแจกให้ตอนที่เรา return กลับมานะครับเยอะมากนะครับเพื่อนๆเหมาตรงนี้ไปให้หมดเลยนะครับเมื่อเพื่อนๆเหมาหมดแล้วเพื่อนๆจะได้ตาม่วงอันเนี้ยสี่อันนะครับแล้วก็ฟ้าอันนี้หกอันถามว่าพอไหมก็คิดว่าเกือบๆที่จะพอละกันเพื่อนๆก็มาที่ title นะครับนะแล้วก็เพื่อนๆก็กดอัพนะมันตรงเนี้ยผมมันผ่านมาหมดแล้วรู้สึกว่าตรงนี้จะใช้แค่ฟ้าใช้แค่เขียวนะครับเขียวแล้วก็ขยับเป็นฟ้าไปเรื่อยๆทีนี้ถ้ามันไม่พอเราต้องทำยังไงนะครับเราก็แค่ไปย่อยนะครับตราม่วงที่เราแลกมาเมื่อกี้เดี๋ยวนะอ่ะมามาเจอแล้วเจอแล้วนะครับโอเคเราต้องไปย่อยตาสีม่วงนั้นใช่ไหมเราเปิดที่กระเป๋าขึ้นมานะครับ
Odin created the Nine Realms,
นะ แล้ว เราก็ไปเลือกที่ อุปกรณ์นะครับสวมใส่
but what inspired him to create lunatics?
อันไหนก็ได้ ถ้าเรามีแหวนกากานี้นะครับ เรากดเพิ่ม
Was it his beard or
เติมนะครับนะแล้วเราก็กดเลือกแยกชิ้นส่วนนะครับทีเนี้ยเราให้มาเลือกทางด้านขวามือนะครับล่างสุดที่เขียนว่าออเดอร์อันนี้นะครับนะเพื่อนๆก็ย่อยนะครับนะตรายศที่สูงกว่าสีที่ตัวเองต้องใช้ในเวลานั้นอย่างตอนนี้ผมมีอันนี้อันเดียวผมก็ย่อยอันนี้เดี๋ยวผมจะย่อยอันนี้นะครับกดแยกชิ้นส่วนไปเลยนะครับผมก็จะได้ม่วงมาสี่อันทีนี้ผมก็ย่อยอีกถ้าผมต้องการใช้ขั้นฟ้าใช่ไหมผมก็ย่อยขั้นม่วงนะครับนะแล้วถือถ้าเพื่อนๆต้องการขั้นเขียวเพื่อนๆก็มาย่อยขั้นฟ้านะครับนี่เพื่อนๆก็จะได้เอ่ออ้าวหายไปไหนแล้วโอเคตรงนี้มันจะโชว์แค่ฟ้าขึ้นมานะครับเพราะสีเขียวมันย่อยกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับนั่นก็หรือสรุปง่ายๆก็คือเพื่อนๆเอาตรายศสูงๆที่เพื่อนๆแลกมาเมื่อกี้นะครับมาย่อยนะครับเพื่ออัพขั้น
his cat?
title นะครับตั้งแต่ขั้นแรกๆนะครับไต่ขึ้นมามันใช้ไม่เยอะนะเพื่อนมันใช้น้อยมากนะครับเนี่ยผมก็สามารถอัพมาถึงขั้นนี้ได้นะก็อันเนี้ยมันใช้แค่ ไม่กี่อันเองนะครับ แต่ผมก็ไม่มีข้อมูล ผมจำไม่ได้แล้วกัน แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งนะครับนะ เมื่อเพื่อนๆย่อยจนสามารถอัพมาถึงจะขึ้นดาวม่วงแล้วเพื่อนๆต้องมีค่าพลังอยู่ที่ แปดหมื่น นะครับ ถ้าเพื่อนๆพลังน้อยกว่า แปดหมื่น เพื่อนๆจะไม่สามารถที่จะอัพยศขึ้นมาได้นะครับ หรือยศแต่ละขั้นเนี่ยนะครับ มันมีค่าพลังที่มันกำหนดเห็นไหม อันนี้ต้องการ หกหมื่น อันนี้ต้องการ สี่หมื่น เพื่อนๆก็ต้องทำค่าพลังขึ้นมาให้เท่ากับที่เขาต้องการด้วย ถามว่าการเพิ่มค่าพลังทำยังไง การเพิ่มค่าพลังทำง่ายมากนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆแค่ ใส่ของเนี่ย เมื่อล็อกอินกลับเข้ามาใช่ไหม มันจะแจกอาวุธที่บวกหกนะครับนะ แล้วก็มี เอ่อ พื้นที่ให้เราไปเก็บเลเวลที่เลเวลมันจะพุ่งเร็วมากๆเลยนะครับนะ ถ้าเพื่อนๆยังเลเวลน้อยอยู่นะครับ ผมบอกตรงนี้เลยละกัน เพื่อนกดที่รางวัลหวนคืนนะครับ แล้วเพื่อนๆก็มากดที่ เอ่อ เดี๋ยวนะ มันมีหัวข้อหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ อ่านี่หัวข้อที่สองนะครับนะ Return Paradise นะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาหัวข้อนี้ เพื่อนๆกดเข้าสู่เขต Returning Paradise นะครับ เมื่อเพื่อนๆกดเข้าไปมันจะวาร์ปเพื่อนๆนะครับ เข้าไปสู่นี่ map นี้นะครับ map นี้เนี่ยจะมี monster นะครับ ที่ให้เรา เนี่ยเห็นเพื่อนๆสังเกตนะครับ ทุกคนที่อยู่ในนี้จะมีรูปใบเมเปิลสีแดงก็คือว่าผู้เล่นที่กลับมานั่นเอง แล้วก็หามอนนะครับ ที่มันเกิดเป็นกองๆนะครับ มันก็อ่านี่นี่เจอแล้ว เอ้า อืม คือต้องบอกว่ามอนในนี้นะครับนะ มันก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่า หนึ่งกองเนี่ยมันให้ อี เอ็กซ์ พี เรียกว่าเยอะโคตรๆเลย ตัวละเป็นหมื่นเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะหาให้สักกองหนึ่ง คนเต็มอ่ะ คนเต็มมากๆเลย เดี๋ยวนะครับ ขอหาก่อนนะ อ่ะ โอเคครับ ได้ที่แล้วนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะตีให้เพื่อนๆดูสักหนึ่งตัว กดตีไปเลยนะครับ อ่า ได้แล้วนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆ ตรงที่ระบบนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆจะได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ เด้งขึ้นมาตัวละ สองหมื่นห้าพัน นะครับนะ แถมโบนัสอีกนะครับ ที่เราไม่ได้ on ใช่ไหม โบนัสที่เราไม่ได้ on เนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม ทางด้านขวานะครับ ที่เป็น best job จุดตรงเหนือจุดฟาร์มที่แนะนำ คือถ้าเพื่อนๆยังเลเวลน้อยนะครับ ต้องการค่าเลเวลในการอัพ title เพื่อนๆกดเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตีมอนแถวนี้ซะนะครับ มันให้ อี เอ็กซ์ พี แบบว่าโคตรเยอะเนี่ย เด้งทีละ สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน แป๊บเดียวครับ เพื่อนๆก็เลเวลกระจายแล้วนะครับ ถ้าใครทำตัวเด็กที่เลเวลยังไม่ถึง ห้าสิบ นะ แต่ของผมมันถึงแล้วมันก็เลยดันได้ง่าย โอเค ตรงนี้นะครับสำหรับการเก็บเลเวลนะ เดี๋ยวผมออกไปข้างนอกก่อน อ่ะ มาเรื่องต่อไปถ้าเลเวลเราถึงแล้วนะครับ แต่ค่าพลังเรายังไม่ถึงนะครับ สิ่งหนึ่งที่ช่วยเราได้นะครับ นั่นก็คือเฟืองนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ผมใส่เฟืองแค่อันเดียวนะครับ ค่าพลังก็ มันก็เยอะแล้วนะ อ่ะเราลองใส่อีกอันหนึ่งนี่นะครับ ค่าพลังเฟืองถ้าเราใส่ สาม อัน แค่ สอง อันละกันก็ได้พลังมา แปดพัน แล้ว ทีนี้เพื่อนๆก็ดันเฟืองเนี่ยใส่ไปเลยนะครับ ที่เป็น สอง แถว เพื่อนๆก็จะได้ค่าพลัง แปดพัน แล้วก็เพื่อนๆก็ใส่ของที่มันบวกมาให้นะครับเนี่ย ที่มีรูปเวลานะครับ เห็นไหมมันก็คือของจำกัดเวลาที่เกมแจกนะครับ มันจะบวกหกมาให้ ตรงนี้เพื่อนๆก็จะได้ค่าพลังอีกมหมหาศาลเลย ทีนี้ ที่เหลือก็อยู่ที่ว่าเรามีอะไรเราก็ยัดเข้าไปนะครับนะ เรามีรูนนี่ใช่ไหม เราเลือกรูนมาหนึ่งอันนะครับ เราก็เอารูนไปยัดก็ได้ แต่ว่าเราก็อาจจะต้องไปปลด quest รูนก่อนประมาณนั้นนะครับ นี่สำหรับหัวข้อการดันค่าพลังให้ถึงค่าระดับที่ไตเติ้ลต้องการนะครับ เพื่อนๆสำหรับตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆที่คิดว่าจะทำนะครับ แต่ว่าพอเจอก็ต้องพอเจอหัวข้อที่ว่าเราต้องมีค่าพลังของดาวขั้นต่ำเป็นหนึ่งดาวม่วงเนี่ย หลายคนก็ท้อไปเลย ผมจะบอกตรงนี้เลยว่ามันทำง่ายมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาทำกันดูนะครับ อันนี้เนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่มีตัวละครอยู่แล้วนะครับนะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสร้างตัวใหม่ เพื่อมาส่ง gift เนี่ย ก็อาจจะไม่ได้มีแบบว่าสิทธิพิเศษสำหรับรางวัลหวนคืนที่ไปเก็บเลเวล ในพื้นที่ที่มันพิเศษอะไรอย่างนี้สักเท่าไหร่นักนะครับ ก็อาจจะยากกว่านี้นิดนึง ทีนี้ถ้าเราจะส่ง gift ให้เพื่อนๆนะครับ ให้ตัวหลักเราละกันนะครับนะ ก็อย่างที่ผมบอกไป เลือกไปที่ Nilberry Shop เลือกร้านค้าของขวัญแล้วเราก็เลือกอันที่เราจะส่งได้เลย แต่ทีเนี้ยมี trick อีกอันหนึ่งนะครับนะ ถ้าผมต้องการปีกใช่ไหมเพื่อนๆ แต่ว่ามันใช้แมว ห้าพัน ของผมมี สองพัน มันขาด สามพัน ทำยังไงดีนะครับ ทำยังไงดี เราก็อาจจะต้องลงทุนกับเกมมันนิดนึงก็ได้นะครับ เพื่อนๆมาดูตรงนี้ครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่รางวัลหวนคืนที่เก่านะครับนะ แล้วก็เพื่อนๆก็จะได้ เจอกับนี่ เอ่อ อันนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะฮะ หกสิบเก้า บาทนะครับ เราจะได้แมวทั้งหมด สามร้อย แมวนะครับ หรือเรามาลงทุนกับอันนี้ก็ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ เราจะได้แมวทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ แมวนะครับ ถ้ารวมกับ สองพัน ที่ผมมี ผมก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สี่พัน ทีนี้ขาดอีก หนึ่งพัน นะครับนะ ขาดอีก หนึ่งพัน ทำยังไงดี อีก หนึ่งพัน เนี่ยนะครับ เราก็อาจจะไปเรียกเอาจากกิจกรรม Half Year ก็ได้ด้วยกัน เอ่อ มันแจกไมโครเวอร์เรื่อยๆ เราก็อาจจะ คือต้องบอกว่ากิจกรรมนี้ถ้าเพื่อนๆจะลงทุนกับมันนะครับ เพื่อให้ครบ ห้าพัน นะครับ เพื่อนๆก็อาจจะต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับ ซึ่ง กิจกรรมมันก็อาจจะหมดไปก่อน เพราะกิจกรรมมันจะหมดวันที่ สิบแปด ใช่ไหม แต่ว่าของรางวัลมันจะอยู่ในตู้นั้นตลอดไปนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะ เราก็อาจจะมาลงทุนข้างนอกนะครับ อย่างเช่น Daily Pack นะครับ แพ็คนี้นะ เก้าร้อย หรือไม่ก็แนะนำก็คือเป็นอันนี้ หกสิบเก้า บาทนะครับ สองอาทิตย์นะครับ เพื่อนๆก็จะได้แมวทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็น่าจะครบ ห้าพัน พอดี เพื่อนๆก็จะได้ส่งปีกกันอย่างที่ใจต้องการแล้วนั่นเองนะครับนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมว่าผมก็บอกไป เอ่อค่อนข้างละเอียดแล้วนะ
Something made up by grown-up humans scare the little ones.
ทั้งการหาการ ทำแล้วก็การอะไรต่างๆนะครับ ใครแมวไม่พอก็ลองลงทุนนิดๆหน่อยๆเบ็ดเสร็จก็เป็นเงินประมาณ ห้าร้อยไหมตีไป ห้าร้อย นะครับ เราก็จะได้ปีกซากุระหนึ่งอันแล้วนะครับ แต่ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เลยนะครับ นั่นเองนะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังลังเลว่าจะทำดีไหมวะ <laughs> กลัวเสียเวลากลัวแบบว่าทำไม่ได้แล้วมันแบบว่าขี้เกียจนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับนะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรืออะไรก็ได้ให้ผมหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถมาเม้นใต้คลิปวิดีโอนะครับ ผมจะมาตอบคำถามให้เพื่อนๆทุกคนอย่างแน่นอนนะครับนะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังอกหักนะครับ ตอนนี้นะผมก็อยากเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็อยากจะบอกว่าถ้าเราอกหักนะครับ เราก็ไม่ควรออกไปไหนนะครับ ในตอนนี้นะ เพราะว่าถนนนะครับมันมีทางกลับรถนะครับ แต่มันก็ไม่มีทางที่เธอจะกลับมานะครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ เอาไว้เราเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกัน